เจ้า เจ้าแม่ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย บักหลายนะ เลยสมองไม่เอา เห็นบอกว่าสิพ้อ ว่าสิพ้อพี่น้อง เห็นก็เก็บคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปอีกแล้วจ้า มา ไปนำกันอีกรอบจ้ะ น้ำมันจะขึ้นนะคะ พามาเก็บก่อน ก่อนน้ำจะขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เก็บเอาไปถ้ากินจ้ะพี่น้อง อาจจะเก็บผักมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เก็บหอยก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยพาเก็บผัก เก็บผักกัน จีก เมื่อกี้เนาะจ้ะเนาะ อุ๊บ ไปเลยจ้า มีลมอยู่จ้ะ แต่ก็บ่ค่อยอันปานใด บ่ค่อยเย็นปานใด แต่ว่าน้ำอะเย็นอยู่ค่ะ จะเก็บเอาไปดอง เอาไปดอง เอาไปเฮ็ด เก็บไปหลาย เอาไปเฮ็ดอันนั้นก็ได้ค่ะ หอยสามรสเนาะ เดี๋ยวเปียกมันจีจะลองเอาไปเฮ็ดอันนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะลองเฮ็ดปูนแดงจ้ะ แล้วที่ขุดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ขุดหม่องเก่านี่แหละจ้ะ ขุดดูมาที่เดิม มันหลายไหมจ้ะ เดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่างอีก ข้างนอก ข้างล่างอีกนำจ้ะ นี่พี่น้อง นี่หน่อบักใหญ่ โอ้ย อันนี้ตายบ่นี่พี่น้อง ตายจ้ะ พี่ หน่อบักใหญ่เลยจ้ะ <laughs> เอาถังใหญ่มาได้ค่ะรอบนี้ ให้มันสะใจไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ไปอีก 15 นาทีน้ำสิขึ้นว่าซั่น ก็เลยย่างลงมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเอิญกับสิพาอันนี้ขุดอีกรอบนึงค่ะ ก็จะกลับบ้าน หน่วยน้อยก็บ่เอาจ้ะ โอ้ย โมจิแล้วมันนะ มันนำตี แล้วมาถ่ายรูปเบิ่งจ้ะพี่น้อง หน่วยน้อยคือบ่เอาเลยจ้ะ เหลือหน่วยใหญ่ๆ มัน โอ้ นี่นะ โอ้ โอ้ย ได้ ได้ จุ๊บ โอ้ โอ้ย ได้ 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 นี่ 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 ทู ทู เท่ เท่ แม่ ได้ ได้ โอ้ย บักหลายนะ ได้สมองไม่เอา นี่ นะ นะ ได้ ช่องประตู ได้ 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 หลายค่ะพี่น้อง ได้ ได้ สมอง ได้ ได้สมอง เอ้ย พาสตี อามีอะ Ja, og der. Massimo. Oi. Der. Åh. Der. Der. Ja, den er stor. Nei, nei, ikke.
Alle som er og grave.
Ja. เดี๋ยวพาพี่น้องยับทาไม้แล้วจ้ะ เอาว่ามันทาไม้มองไม้แล้วจ้ะ
Ne?
ยัดไปข้างล่างอีกหน่อย Yeah. Keeping here also. แน่ เดี๋ยวโอ้ชอบบัดด้วยได้
Åh.
โอ้
Oi.
Yeah, two. Så mye.
Mm.
Inte plats
Ja.
Inte det här är det inte det där då blir det
นะ <laughs> โมเตียวว่าถ้าเกิดว่าหนูมาเตรียมมาบ่ได้มีอิหยังเฮ็ด ที่สิบ่มีความสุขแล้วโอ้ย โอ้ยเนี่ย <laughs> พี่ยะ
Oh, så det.
Ja.
Så det.
Ja, stor. Vi kan barbecue ไหมล่ะ
Ja.
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดบาร์บีคิวจ้ะพี่น้อง มันหน่วยใหญ่เนาะบุ้งหน่อย
Oj.
โอ้ <laughs> บอกไงพี่น้องสดกับสดค่ะ หน่วยใหญ่พร้อมเด้ เนาะโอ้เดี๋ยวค่ะพี่น้อง ใหญ่อีหลี
Oj. Så det är stor.
โอ้ <laughs> อย่า มาแบบสะใจแห้งจ้ะ ขูดลงไปพี่น้องปุ้ย จันคักไม่ได้ตุย ขูดลงไป จกลงไปค่ะ
Så det.
โอ้ทูทูนะ นะ ชดเชยให้พี่น้องด้วยจ้ะ ชดเชยพี่น้องพาพี่น้องไปเก็บหอยอันนั้น หอย ตลับบ่ได้จ้ะ พามาเก็บหอยแครงแทนเนาะ มาไกลเติบอยู่จ้ะ บุ้ย
Kan.
ฮะยะ โอเค หมดตีแล้วเจ็บหลัง นะพี่น้องบุ้ย มึงดูค่ะ ที่ก็จะโคตรตัวนี้ละพี่น้องเอ้ยบุ้ย <laughs> โคตรตัวนี้ละจ้าจนกว่าน้ำมันจะขึ้น เอาให้คักๆไปเลย จะเคล็ดแขวแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เสียงขูดทรายเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ป๊าด เป็นหน่วยใหญ่พี่น้อง อีหลีอีหลอ ขุดหอยเขาไงเด้อนี่จ้ะ <laughs> หอยแครงหอยคางเขาไงจ้ะ ฮะ Så länge? Nej. Nej, jag vet inte. โอ้ เมื่อยบ่พี่น้อง เมื่อยอาจจะบ่ได้อันปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เสียงอาจจะแบบเสียวฟันเลยจ้ะ ถ้าบ่ขูดก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นโตเพิ่นค่ะ โอ้ พี่น้อง เห็นบ่ถืกทางเนาะ โอ้ย น้อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ สองหน่วยใหญ่ โอ้ย น้ำสิเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง โอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หิวข้าวแล้วจ้ะ มาไปกินข้าวแล้ว <gasps> หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ โอ้ เด็กน้อยเล่นกันก็พอ โอ้ย ท้องฮ้องพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วจ้า หมู่ตีแล้วไปแล้วจ้ะ เรามาถ่ายรูปแล้วก็ไปแล้ว แล้วก็งมงมงมซาวๆ อยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำจะขึ้นมาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง น้ำขึ้นมา โอ้ พี่น้อง อิหยังนี่ หอยอีหยังนี่พี่น้องอู้นี่ มันตายแล้วมันยังนี่พี่น้อง หอยอีหยังนี่ หอยทราย ตายค่ะ ป๊าดนี่ค่ะ อุ้ย แห้งหน่วยใหญ่ค่ะมันลมๆนี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องที่จะพาพี่น้องกลับแล้วค่ะพอแล้วล่ะ ปวดหลังแล้วจ้ะ เดี๋ยวมื้อเขามาเก็บใหม่เนาะ ทาน้ำลงค่ะ จะพาพี่น้องเก็บหอยจูบไปนำจักหน่อยจ้ะหน่วยใหญ่ดีค่ะ หอยจูบไปด้วยจักหน่อยหนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หอยจูบไปนำ มันหน่วยใหญ่ดอกค่ะ เป็นหน่วยใหญ่เลย หอยจูบหน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เก็บที่กับส้มตำค่ะ เต็มอยู่จ้ะ จับจุดหมดจุดนี้ที่เห็นบ่พี่น้อง เก็บเป็นหน่วยใหญ่มันจ้ะ อยู่ในน้ำมันก็หน่วยใหญ่พี่น้อง มา จับจุดหมูติดมีดอยู่ สายคัก อุ้ยพุ่นน่ะ หลายแห้งพี่น้องเอ้ย กินแกะกินส้มตำนะจ๊ะเนาะ อยากกินส้มตำไหมจ๊ะ อันนี้ไปตำส้มจังหน่อย เผ็ดๆ เดี๋ยวสไลด์ก็มีจ้ะ สไลด์ มาพี่น้องพี่ค่ะ หน่วยใหญ่ค่ะ จุดหมดติดเมียดอยู่ป้าดพุ่นน่ะ หลายให้ กระดอกกระเดือ จุดฝรั่ง เนื้อเพิ่นก็สิหวานจ้ะ โอ๊ย เรือเร็ว เขามีปาร์ตี้กันนะจ๊ะพี่น้องได้ยินเสียงเพลงบ่ พอแล้วจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่ละจ้ะ สิพ่อก็ เห็นก็อดไปคือเก่าจ้ะเก็บคือเก่า พอจ้ะพี่น้อง แล้วพามาเก็บไม้แล้วจ้ะเนาะ มื้ออื่น ถ้าเกิดว่า ตอนตีกลับน้ำมันลงนะคะจะไปลงมาเก็บอีกรอบนึงจะพากันกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันนะคะวันคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกแชร์นะคะ คลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะบ้างนะ หอยเม่น เบิ่งดูพี่น้อง เป็นกอบอยู่จ้ะแนมแนม เห็นบ่ เพิ่นไต่ขึ้นไต่ขึ้นไปค่ะ พาดนี่ เป็นกอบอยู่จ้ะ เห็นบ่ว่าสิพ้อ ว่าสิพ้อพี่น้อง เห็นก็เก็บคือเก่าจ้า <laughs> เบิ่งสีเพิ่นว่าสิพ้อเพิ่นว่า จับจนหมดจนเมียดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่สะออนจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โดด จุดหมดจุดเม็ด โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย ไปติสะออนจั่งใด ยามอยากบางเทื่อก็บ่มีเด้อจ้ะเด้อ มันบ่ขึ้นจ้ะ มันอยู่ทะเลมันบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นฝั่ง น้ำก็มาแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้วละ เก็บหลายก็แฮ่งมันค่ะ แฮ่งหลายไปหนาเนาะ พู้นน่ะ มันไต่ขึ้นไปพู้นพี่น้อง มาจ้ะ ไปอีหลีละค่ะ เมื่อยแล้ว หอบๆ แล้วจ้ะ ไป ได้มาแล้วค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ไปค่ะ เก็บข้าวกินกันจ้า สวัสดีค่ะ หอยอันนี้ก็มีจ้ะพี่น้องแนม แต่ว่ามันตายได้พุ่นนี่ค่ะ บ่ตายเนาะ แต่ว่าเนื้อเพิ่นที่เคยกินอยู่จ้ะ เนื้อเพิ่นบ่หลายค่ะ นี่ เนื้อเพิ่นบ่หลาย